ถ้าเลือกได้อาชีพอะไรคะ ที่เราเลือกแล้วประสบความสำเร็จเร็ว รวยเร็ว และอาชีพที่เราเลือกได้นะคะ หากเลือกปุ๊บนะคะ จะทำให้เรานะคะ รวยเร็วสำเร็จเร็ว อาชีพนั้นก็คือ อาชีพขายค่ะ อาชีพงานขายนะคะ ไม่ว่าขายอะไรก็ตามค่ะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว ข้อแรกเลยค่ะ อาชีพขายนะคะ เป็นอาชีพที่โตแบบไม่มีขีดจำกัดค่ะ เพราะถ้าหากว่าเราเป็นพนักงานประจำนะคะ เป็นข้าราชการรายได้ประจำนะคะ ทุกเดือนเราก็จะมีรายได้ที่เท่าๆกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราทำงานขายนะคะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ เราขยันเราก็ได้เยอะ เราก็จะรวยเร็วค่ะ แล้วข้อ2นะคะ งานขายมันไม่ใช่แค่อาชีพนะคะ เพราะโดยปกติแล้วนะคะ เราเอาเวลาไปแลกกับเงินสำหรับอาชีพอื่นนะคะ แต่สำหรับงานขายแล้วนะคะ เราใช้ทักษะใช้ skill ในการขายค่ะ หากใครมีทักษะดีขึ้นพัฒนาขึ้นมีความสามารถมากขึ้นนะคะ คนคนนั้นก็จะมีรายได้ที่มากกว่าไม่มีเพดานนะคะ อันนี้นะคะมันสำคัญอย่างยิ่ง โดยปกติถ้าเราทำบัญชีนะคะ เราก็มีความรู้ในเรื่องของบัญชีเท่านั้น ไม่ต้องใช้ทักษะอื่นมาประกอบในการประกอบอาชีพของเรานะคะ แต่สำหรับงานขายแล้ว เราต้องใช้ทักษะและทักษะของเรานะคะ จะต้องพัฒนานะคะ อย่างไม่หยุดยั้งนะคะ ใครเก่งกว่า ใครมีทักษะมากกว่า คนนั้นรวยเร็วกว่าค่ะ ข้อ 3 ค่ะ คุณต้องเก่งคน keyword ของการรวยใช่ไหมคะ keyword ของการรวยคือคุณต้องเก่งคน แล้วอาชีพไหนคะที่เราต้องเก่งคน เราต้องเข้าใจคน นั่นคืออาชีพการขายค่ะ อาชีพการขายยิ่งเราเก่งคนเรารู้จักคนรู้จักพฤติกรรมของคนมากเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถกอบโกยรายได้ได้มากเท่านั้นค่ะ ข้อ 4 ค่ะ การฝึกวินัยตัวเอง เพราะงานขายนะคะ ไม่มีใครบังคับคุณค่ะ คุณขยันมาก คุณทำมาก คุณก็ได้มาก แต่ถ้าคุณขี้เกียจคุณไม่ทำคุณก็ได้น้อยนะคะ นี่แหละเป็นการฝึกวินัยของเราค่ะ ถ้าเราอยากร่ำรวยเร็วๆนะคะ เราก็ต้องขยันในการทำงาน ขยันในการกอบโกยความรู้ ขยันในการหาประสบการณ์ในการขายของคุณ แล้วคุณก็จะร่ำรวยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 ค่ะ การฝึก growth mindset growth mindset คือเป็นคนเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วงานขายนะคะ ก็เป็นการเรียนรู้ตลอดเวลา คนไหนนะคะ เรียนรู้มากรู้มากนะคะ คนนั้นก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าการรู้อะไรมากๆประสบการณ์มากๆนะคะ เราก็ใช้มา adapt นะคะ มาใช้วิธีการในการขายของเรานะคะ เพราะว่าคนที่ขยันกว่านะคะ ฝึก growth mindset มากกว่า คนนั้นย่อมประสบความสำเร็จเร็วกว่าค่ะ แล้วถ้าหากอยากรู้นะคะ เทคนิคดีๆ ในการขายนะคะ คุณสามารถติดตามคลิปของพี่น้องได้นะคะ ที่เพจโค้ชน้อง Surisa การตลาดออนไลน์ค่ะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดถูกใจ และก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่น้องด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ